เส้นทางนี้ยังต้องเป็นเส้นทางที่ต้องใช้อยู่ เป็นประจำ ในทุกๆวัน หลังจากนี้ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เส้นทางนี้ เคยเป็นเส้นทางที่สวยงาม ต่อมาก็เป็นเส้นทางแห่ง ความหวัง ในการเดินทางไปทุกครั้งและกลับ ซึ่งไม่ใกล้นัก และไม่จำเป็นต้องชินกับมัน แต่ในพักหลังๆเดินทางได้บ่อยมากจน อยากจะใช้คำว่าชินแต่ก็ไม่เพราะ เส้นทางนี้ เหมือนจะไม่ใช่เส้นทางแห่งความหวังอีกต่อไป แต่ยังคง ต้องไป เพื่อ รักษา อาชีพเหรอ สิ่งสุดท้าย ของชีวิตที่ยังเหลืออยู่ที่ดูมีค่า เพื่อให้ชีวิตดูดีกว่าหมา ก็ว่ากันไป มันคือเส้นทางนี้แหละ เส้นทางที่ ก่อนเดินทาง จะมีคำสั่ง หรือจะมีการทักทายอะไรต่างๆ ในระหว่างทาง ที่มีเพื่อนร่วมทางทักทายมาเพื่อนร่วมทางอันน้อยนิด ในเป้าหมายที่จะไปส่วนในเป้าหมายที่จะไปนั้นไม่ต้องพูดถึง ไม่เหลืออะไรแล้ว